สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็หลังจากที่ผมได้สร้างเครื่องบินบังคับลำนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไม่รู้เครื่องบินอะไรครับ <laughs> เครื่องบินตามใจชอบ ก็ อัตราส่วนนะครับ ความยาวลำตัวอยู่ที่ 80 เซน ความยาวของปีกอยู่ที่ 100 เซนติเมตรหรือว่า 1 เมตรครับ ความกว้างอยู่ที่ 20 เซนนะครับ ปีก ก็ น้ำหนักก็เบาครับ โอเคครับ มาทดสอบบินกัน ก็วันนี้ทดสอบบินด้วยระบบไจโรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่านี่คือการ first flight อันนี้หัวลงมันก็จะกันให้นะครับ โอเคครับไปดูกันครับว่ามันจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็หัวเสียบมีแค่นั้นครับ Let's go พร้อมไหม ไปเองนะ
รอบแรกกระจุยเลย
ไม่เป็นไรฮะ อันนี้คือการทดลอง นี่คือการทดลอง การทดลองมันต้องมีการผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ
ข้างต้นไม้บ่เอาเด้
ยังพอ
ใจโล่ไปด้วยกันเหรอ โรงเรียนแบบไม่ว่าเลย
ไปไปไป
อ๋อไม่อยาก
ว่าไปกดใจให้ไจโลมันทำงานแบบ โลก เดี๋ยวฝ่ายกู้ เครื่องบินไปแล้วครับ ผมไม่เคยบินเครื่องบินบังคับแบบมีระบบไจโรนะครับ นี่คือครั้งแรก เมื่อกี้ตัวเขาเรียกตัวตั้งค่าอะไรมันลงมาแบบนี้ ลืม เดี๋ยวลองใหม่ครับ ไม่รู้ใบแตกไหมใบแตกปะ
พ่อไอ้บักโนมันเจิดมาไหมพ่อ
เจิดเองไม่เดี๋ยวนั่นเนี่ย ไม่รู้จะรอดไหม <laughs> แต่ว่าน้ำหนักเบาเบาแล้วก็ควบคุมได้ง่ายนะครับ แต่คือระบบไจโรมันพยายามสู้กับผม แล้วไปโยกเรียน เอาให้เร็วๆตากล้องยังวะทีนะตากล้อง ผมมีปัญหายังไงวะ เดี๋ยวจะไปกันเอาตรงๆหลวงพ่ออีกเบื้อง เดี๋ยว ตั้งค่าใหม่ เหนื่อยไหมครับวิ่ง เหนื่อยไหม เดี๋ยวตั้งค่า ไอ้ตัวมิกมันใหม่ แล้วหมุนใส่เอียงใส่เอียงก่อน หัวขึ้นลง ไปกันลองไหม <laughs> เอาใหม่ครับ เทคสอง เหมือนจะดีครับเหมือนจะดี
บังคับง่ายพ่อ
เหมือนจะดีว่ะ ไจโรนี่โอเคเลยโอเคเลย อันนี้ผมไม่ได้ควบคุมอะไรนะนี่ แต่ว่า พอชมหน่อยนึงก็เหมือนจะไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องชิมด้วยช่วยด้วย เราต้องปรับแผนหางช่วยด้วย เหมือนจะได้แล้ว ตรงเลยบาทนี่ ตรงเลยครับท่านผู้ชมตรงเลย ตากล้องซูมได้ปะ <laughs> ไกลนะ ว่ะนิ่งดีว่ะ ว่ะ เฮ้ย ทำไม <laughs> ระบบไจโรดียังวะ เล่นง่ายเลยอ่ะเด็กเดี๋ยวผมรู้ใจมันก่อนเดี๋ยวให้ตากล้องกับ ไอ้คนเล็กเล่นด้วยเฮ้ย ทำไมมันบังคับง่ายจังวะ ดู ผมไม่ได้ทำอะไรมันรักษาสมดุลตัวเองเลย โอ้โห สุดยอดถือว่าเจ๋ง ถือว่าเจ๋งครับถือว่าเจ๋ง เห็นไหม โอ้ว่ะ คันเร่งก็แค่ 40% ครับ เอาลงมา 30% แล้ว เจ๋งว่ะ เฮ้ย ทำได้ไงวะ
เฮ้ย
ไจโรแล้วราคา300อ่ะ เฮ้ย มันเล่นง่ายท่านผู้ชม เฮ้ย มันเล่นง่ายอ่ะ เฮ้ย แค่ up ขึ้นมันพอ up หัวเชิดขึ้นมันก็จะหา แนวระนาบ เองเลยนั่นเห็นไหม เออว่ะ เดี๋ยวผมจะ ไอ้มานี่เรียนสดเลยไม่เคยซ้อมมาก่อนนะเพราะว่านี่คือการ first flight เดี๋ยวเอาคันเร่งมาแค่นี้พอ เล่นจอยสติ๊กข้างขวาเลยมาตากล้องบ้างเนี่ยเปลี่ยนมือครับเลย เดี๋ยวคันเร่งลงอีก หัวเชือดไปเดี๋ยวขึ้น เลี้ยวไส้ มาดูตากล้องดิ คันเร่งไม่ต้องเล่นแล้วคันเร่งไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาเฮ้ยดูตากล้อง
เอาไหม
ดู อันนี้คือการ first flight นะครับ first flight นี่มาเบิ่งการบังคับเดี๋ยว เฮ้ยเล่นได้ไงวะระบบไจโรราคา300สุดยอดมากสนใจใต้คอมเมนต์ครับผมสนใจใต้คอมเมนต์เลย ระบบไจโรนี่มันสุดยอดมากราคาหลักร้อย
เนาะเล่นง่ายวะเนาะ
ราคาหลักร้อยครับเล่นโคตรง่ายอ่ะ สุดยอด โห ไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> แทบไม่ต้องทำอะไรเลย สุดยอดจริงๆว่ะ ว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เฮ้ย นี่คือการ first flight นะท่านผู้ชมนี่ <laughs> นี่คือการ first flight เด็กยังเล่นได้เลย โอ้สุดยอดว่ะ up อันนี้คือ up อันนี้คือ up อันนี้คือ up up ขึ้น up ขึ้น เฮ้ยมันคือการ first flight ครับมันมีผิดพลาดกันได้ เฮ้ย สุดยอด อันหัวดอมลง อันหัวมันลงกับเอาขึ้นทั้งสี่เห็นป่ะอันมันขึ้นหลายพวดเขาก็เอาลงทั้งสี่เห็นป่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ
<laughs>
เฮ้ย อีหยังวะ สุดยอดนี่ดีว่ะ ใต้คอมเมนต์ครับผมสนใจระบบไจโรA3 V2 อะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ เลี้ยวไส้เลี้ยวไส้หัวหน้าเลี้ยวไส้ เลี้ยวไส้ เบาคันเร่งลงอีกจักให้เหลืออยู่ 30% เปิดไฟครับนี่คือไฟแรกของ ไม่รู้ว่าเป็น เขาเรียกอะไรวะ <laughs> มันไม่ใช่เช็ดหน้าเต็ม 100% นะครับเช็ดหน้าตามใจคนทำเฮ้ยเลี้ยวไส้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  เลี้ยวไส้เติมคันเร่งอีกหน่อยนึงเติมคันเร่งหน่อยนึง เติมคันเร่งหน่อยนึง เลี้ยวซ้ายมาไม่ต้องไปไกล เฮ้ย เจ๋งว่ะ <coughs> เลี้ยวซ้ายมา เอาท่านผู้ชมกี่นาทีแล้ว เฮ้ยสุดยอดว่ะ หันมันหัวลงเลย up ขึ้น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  นี่อันนี้คือ up อันนี้คือ up เนี่ย พยายามจะข่มหัวเจ้าของเนาะ อันนี้มันมีไจโรเฉยนะเนี่ยมันถึงเล่นได้นี่ เฮ้ย สุดยอด อันนั้นหัวดอมลงอันนี้ลงมาพี่คือ up รักษาสมดุลยังไง ลอง up ขึ้นลอง up ขึ้นค่อยๆ up อย่าเชือดแห้งปะนั่น ถ้ามันไปซ้ายก็กันมาขวาหน่อยนึง ไปซ้ายเลี้ยวซ้ายวะนี่โคจรซ้ายเฮ้ย ระบบไจโรมันได้ว่ะท่านผู้ชม เจ๋งมากเดี๋ยว โอเคครับผมได้เวลา landing ฮะ เดี๋ยวต่อไปจะให้ตากล้องมาลองเล่นดู
โหดง่าย
เฮ้ย
โนมันเล่นง่ายบ่
ผมไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย เบาคันเร่งแล้วมันรักษาสมดุลตัวเอง เล่นโคตรง่ายเล่นมาเนอะ
ครับ
อันนี้คือ up นี่กดข้างล่างสิคือ up ยิงดินกับเบาอันนี้เปีกปะนะปีกกว้าง1 เมตรนะครับ อันนี้เบาคันเร่งสุดแล้วนะครับเนี่ย
พ่อสิจับเอาติ
บัวปล่อยลงจอดนิ่มๆ ไปเอา สุดยอดเดี๋ยวต่อไปจะให้ตากล้องเล่นครับเดี๋ยวให้น้องโน่ถือโทรศัพท์แทนเดี๋ยวผมจะเป็นคน take off ให้ มาดูกันครับ โอเค ผ่านหรือว่าผ่าน โอเคเดี๋ยวตากล้องเอากล้องมาให้น้องโน่
อย่าถ่ายสั่นเด้อ ถ่ายช้าช้า
อย่าเอามือบังกล้องโอเคมานี่ตากล้องมานี่นี่ครับแนะนำตากล้องหน่อยครับที่ไหน น้องโน่เล่นไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟให้ เวลาเล่น ลูกปืนมอเตอร์น่าจะมีปัญหา ลูกปืนมอเตอร์น่าจะมีปัญหาโอเคเดี๋ยวผม take off ให้พี่ไหนครับตากล้อง เดี๋ยวเอาขึ้นสูงๆก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น อันนี้คือคันเร่ง
ครับ
อันข้างขวานี่ดึงมาใส่คือเลี้ยวซ้ายดึงขวาคือเลี้ยวขวา
แม่นเคยเล่นอยู่
ดึงลงคือ up พักไปนาคือ down
ในซ้อมมาแล้ว
down ก็หมายถึงลงสิ
ในซ้อมมาแล้ว
อันนี้ up อันนี้ down โอเค เดี๋ยวผม take off ขึ้นเอาระดับสูงๆก่อนนะครับ เพราะว่ามือใหม่ โอ้มันไต่ระดับได้ไวมากครับเพราะว่าเครื่องบินมีน้ำหนักเบากว่าลำเหลืองผม เอาตากล้องเอาตากล้องมานี่โนโน่ เอาครับเปลี่ยนมือนะครับตากล้องก็เพิ่งตากล้องเล่นเครื่องบินลำนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
<laughs> เฮ้ยอย่า up อย่า up แม่ ขันยุดถึงหัวมันจะงง ไม่ต้องเล่นคันเร่ง ถ้าไม่มีไจโรนี่หัวเสียบเลยดินี่ พยายามวนอยู่ในระดับสายตา คันมันลงกับเชือดกันนะ สวยงามไม่จะเลี้ยวจ่ออะไรบ้างห้ามมา สวยงาม
ทำไมมันมีขี้ฝาดอยู่
มันมีขี้ฝ่ายเลี้ยวเลี้ยวกลับมา วนไปทางใดก็ได้อย่าไปเลี้ยวจ้อปานนั้นมันบ่งามหัวเสียบแล้วนี่
วะ
คุณวนไปทางคุณ มันแทบสิบ่ได้โยกอิหยังหลายเลยเด้นี่ เอาเลี้ยวซ้ายอย่าเลี้ยวลึกเห็นว่าเลี้ยวลึกมันบ่งาม เอาเลี้ยวซ้ายตีวงเลี้ยวซ้ายจับจอยสติ๊กจับมันสิบังคับไงนี่ เบิ้งเครื่องบินเบิ้งเครื่องบิน เอ้ยอย่าอับแห้งเลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวซ้ายมา <coughs> เนี่ย สูบอ้อมไปนี่อย่าข้ามไปสายไฟนะ ตีวงเลี้ยวซ้าย ตีวงเลี้ยวซ้าย เอาเลี้ยวซ้ายมามันไปไกลกว่า ตากล้องอันเห็นบ่บุกกล้องก็ได้ เอาเลี้ยวซ้ายมา ล่องเลาะไปป้าอ้อยดู เดี๋ยวเลาะไปเล่นง่ายวะเนี่ย
บักโคตรง่ายเลย
รถง่ายเล่นมา
คือเหมือนเล่นอยู่ในเกมเลยนี่แหม
เอาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
เครื่องบินอเนกประสงค์
เล่นง่ายวะ
โคตรง่ายเลย
มันจ่อโพดเล่นจ่อโพดมันบ่งามเอาเลี้ยวซ้ายไปไหมเลี้ยวซ้ายไปไหม เลี้ยวซ้ายไปไหม อันมันหัวเชือดแล้วก็ค่อยเอาลงโยกน้อยๆเองเลยนี่ พยายามเบิ่งอาการ
ไว้แถวะ
มันไปแล้ว หัวเริ่มลงแล้ว ลำเหลืองนี่แบตหมดไปแล้วนะครับนี่ตัวนี้ยังไม่หมด เอาเลี้ยวซ้ายมา เอาหัวเชือดลงจังน้อยเลียนเอาลงมาลงมาเลี้ยวซ้ายไปน้อยนึงเอาลงมาลงมา สวยไปท่าดิ สวยสวยสวยเอาเลี้ยวซ้ายอย่าลงไหลไหล เล่นง่ายเนาะไหนเนาะ
ครับโคตรง่าย
มันมีไจโรครับท่านผู้ชม อัพขึ้นอัพขึ้นหมุนดิน เฮ้ยเชิดพวดเชิดพวด นั่นนั่นนั่น
เออ
เดี๋ยวเชิดแห้งกว่านั้น เดี๋ยวใส่มา มันเล่นแห้งพวดเนี้ยเชือดคักโพด โอ้ยเดี๋ยวปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือ
ไปแล้ว
เล่นโอ้ยขนาดมีไจโลเด่น มันไม่ได้โยกหลายได้ไหน นิดเดียวของได้ไหน ในปวดออกแบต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 เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหโอ้พอเราแบตจะหมดครับเดี๋ยว landing
เอาแบตจะเบิดติบ่แบตมันจะก่อน
สองก่อน เดี๋ยว landing ครับ เดี๋ยวลองอัดขึ้นมึงนะเดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยว
ไอ้แบตอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยว อัดคันเร่งขึ้นดูว่ามันจะ ไล่นกนี่ก็น่า สูงด้วย สูงก็หรอ
สูงครับ
ยังสูงว่ะ ยึดกล้องโกโปรได้สบายเลยเด้นี่ โอเคครับ landing ครับแบตจะหมดแล้ว
ฮะมดบ่แม่นติ บด แบตบด
<laughs> ยึดกล้องโกโปรได้สบายเลย หมดแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้เติมคันเร่งนะครับ landing ครับ landing landing ไอ ตามไอสวนลม
อ๋อมันถอกบ่น่ะ
หรือว่านิ่งนะ ก็มาแรงนะวะ บ่นิ่มเลยนี่เลย มาแรงก็คือแรงนะวะ สวย <laughs> มานี่มานี่ สวยครับแบตหมดพอดี
พ่อจะเฮ็ดล้อใส่บ่พ่อ
เราจะเก็บอยู่นี่เวลามันไม่มีตัวกันเหมือนไอ้ระบบขาล้อไม่มี มันลงกระแทกมันก็จะเปลืองใบพัดหน่อยครับ เห็นไหม ตำบ่อยๆหักเลยนะนี่ โอเคสุดยอด ถือว่าผ่านครับการเฟิร์สไฟ ไม่รู้ว่าเป็นเชสหน้าไหม <laughs> พันผสมโอเคครับสุดยอด สวยงาม